Well, my life is worth nothing to some, while to others I am number one. And it can be so hard to know when to try, when to give up and go. Now.
나 솔직하게 정말 어때 어떠니? 네 눈을 볼 때마다 난 몰라. 너를 보면 내 맘 콩닥 들어와 달콤한 내 사랑을 가져가. 네가 좋아.
หนังสือของคุณตันให้แนวความคิดให้อารมณ์ความรู้สึกของความเป็นคนเยอะมาก คือคนที่มองคนเป็นคนนะคะ
เปิดดูอุ้ยอะไรวะ
เอาไปเราไปเดี๋ยวหายแล้วซวยเลย
เฮ้ยเฮ้ยก้อย อยากถูกค่ะอยากเมื่อไรจะรวย
Ichitan นะครับลุ้นรหัสรวยเปรี้ยง หกสิบ วัน หกสิบ ล้านภาคสองนะครับ Ichitan แจกจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ วันนี้มาแจกที่นครพนมนะครับ มีผู้โชคดีจากจังหวัดนครพนมได้รับทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทนะครับ นะครับ ขอบคุณครับ ในหัวใจ
ขอเลยนะคะสักแท่งก็ได้
พี่เขา
ผมขอได้ไหมครับ เปียกเปียกเปียก
เราเตรียมมาแจกด้วย อ่ะให้เลย
จริงเหรอคะ
จริงเหรอ
คือตั้งแต่ที่เป็นซองนี้แล้วมันไม่ใช่ละ
อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า
เอาถือไว้โอ้หนักไหมอยากจับอ่ะโอ้ยเหมือนเหมือนขนมปังเลย
数センチのズレを重ねて偶然は運命になる。
くたくなく笑う声に免じて
ชื่อชมพูค่ะ พี่หนูได้จริงป่ะหนูได้จริงป่ะ
ได้จริงมาก
นะคะ
ได้ต้องส่งมา
ค่ะต้องส่งแล้วคุณตาลมาแจกด้วยนะคะอย่าลืมนะคะ
超えてゆけるどんな時も守
คุณตาลคะรอโทรมาอยู่นะคะ
大地の水は透き通る花を
เอาไปส่งแถวอุดรเลยนะคะ มาเที่ยวนครพนมแต่ว่า
อยู่อุดรนะคะ
นำโชคที่อุดรนะคะ
ลุงตาลหนูขอนะ อย่าเอากลับบ้าน
หนึ่งล้าน
หนึ่งล้าน ไงไปบอก
ให้เก็บไว้เลยเหรอครับ
เก็บไว้เลย
โชคดีครับ
อ่าโชคดีดีไหมอ่ะไม่ดีมั้ง
อันนี้หนูมึงส่ง
เออเก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยววันจันทร์ลุ้นกันวันจันทร์วันจันทร์เดี๋ยวบินมามอบใหม่
อ๋อขอบคุณค่ะ อย่าลืมสัญญานะคะ เอาพี่เพนต่อ คุณตาลอยากได้ทองอะค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเอามาโชว์เอามาโชว์โอ้ไม่ยอมเลยแม่มอบมอบมอบ
คุณตันค่ะอยากได้มากเลยค่ะ ทองหนึ่งล้านลุ้นมานานแล้วค่ะ
สัมภาษณ์ก่อนนะ
สุดยอดเจ๋ง
คุณตันใจดีใจดีออกทีวีครับแม่คุณสรยุทธ์อยู่เรื่อยดูข่าวอยู่ๆขอให้ใจดีแบบนี้ตลอดไป
ใจดีมากๆ แล้วก็มาแจกที่นี่อีก
และขอให้ขายดีๆ ขายดีๆสมความตั้งใจ
ไม่ได้เนาะคนที่ถ่ายรูปนี่แม่จองแล้วนะ เอาไว้เป็นลูกเขยเขาสามสิบยังหล่อยังไม่มีเมีย
คนที่ได้นี่โคตรโชคดีเลยค่ะ
暗闇を切り裂くように I need your love
ผู้โชคดีนะคะที่ได้รับรางวัลจาก Ichitan ในงวดที่ ห้าสิบ อยู่ตรงนี้กับเราแล้วเออ Ichitan ดื่มฟรีด้านนี้แต่ขอเข้าแถวค่ะเออ
그대 속일게 오늘이 지나면 돌아가
จากไอโฟนห้ามาที่สุดในโลกต้อง Ichitan
เออน่ารักมากเลยค่ะเอาอีกเอาอีกเอาอีก
ผู้โชคดีที่คุณเพนเหรอคุณเพนมาแล้ว อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งนะใจเย็นๆนะผู้โชคดีท่านนี้นะฮะเป็นชาวนครพนมอยู่อำเภออะไรครับ นาทมเจ้าหน้าที่ทาง Ichitan เนี่ยโทรไปบอกว่าไงบ้างฮะ
ได้รับไอโฟนค่ะ
อ่าเป็นผู้โชคดีได้รับ iPhone นะเป็นผู้
เลี้ยงวัวเยอะไหมเลี้ยง
เลี้ยงวัว
ยี่ห้าตัว
เลี้ยงวัวยี่สิบห้าตัวโอ้โหนี่เป็นไม่ธรรมดาแล้วนะเลี้ยงวัวยี่สิบห้าตัว
그대는 아직도 모를 테지 문자 하나를 남겨 잘자 자기야 내일 봐.
สามสี่เก้าสามเก้าสี่ห้าตรงไหมอ่ะเดี๋ยวถามสักขีพยานก่อน
ตรงไหมครับ ตรงไหมครับ ตรงตรงแล้วตรงนี้เขาเขียนว่ารางวัลอะไร
ทองคำมูลค่าหนึ่งล้าน
หนึ่ง
ผู้โชคดีได้รับทองคำมูลค่า
หนึ่งล้านบาท ตกลงรู้รู้อย่างครับว่าได้ทอง
ไม่ใช่อะไรครับไม่ใช่
ไม่รู้เลยเหรอ
เจ้าหน้าที่ของเรานะ ไม่ได้บอกนะครับว่าได้ทองคำหนึ่งล้านบาทอ่ะขอเสียงตบมือหน่อย ดื่มเป็นประจำ
ประจำก็ส่งไปเรื่อยๆค่ะแต่ว่าวันศุกร์เราส่งห้าฝาครั้งเดียวห้าฝา
แล้วไอ้
ก็ธรรมดาค่ะไม่ถึงกับว่า
เป็นหนี้เป็นอะไรไหม
มีเป็นค่ะ
เป็นหนี้ด้วยนะครับแล้วหนึ่งล้านบาทนี่จะไปใช้หนี้ด้วยไหมไปใช้หนี้ด้วย
ใช้หนี้ด้วยทำบุญด้วยได้ทำการศึกษาให้ลูกด้วยค่ะ
อ๋อมีครอบครัวมีลูกแล้วนะครับ
แสน
อะไรนะอีกครั้งทำบุญเท่าไหร่ฮะ
แสนหนึ่งค่ะ
โอ้โหเสียงตบมือหน่อย
ขอบคุณคุณตันมากนะคะที่ให้โอกาสฉันครั้งนี้ครั้งดีใจมากๆค่ะ
Ichitan ลุ้นรหัสรวยเปี้ยงนะครับหกสิบวันหกสิบล้านนะครับภาคสองเดินทางมาถึงห้าสิบแล้วห้าสิบงวดงวดที่ห้าสิบนะครับยังเหลืออีกสิบงวดสิบล้านบาทแล้วก็
มาจากโรงเรียนนครพนมวิทยาคมค่ะยายส่งเยอะไหมคะ
ส่งเยอะไปสูงห้าฝา
ห้าครูจะลงวันที่เก้าคุณยายรอลุ้นอีกรอบนะคะเอางวดเอางวดสุดท้ายค่ะคุณยายต้องส่งเพิ่มเยอะๆเอาเขาไปแจกให้ยี่สิบได้อีกเหรอไม่ได้ค่ะ
ครับผมนายดาวโยยรำครับผมผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้า ตำบลนาทมอำเภอนาทมจังหวัดนครพนมครับผม
เป็นเป็นอะไรกับผู้โชคดี
อ๋อเป็นลูกบ้านผมครับผมก็ประทับใจนะครับที่ท่านได้ ชอบลูกดื่มอยู่ประจำครับผม ช่วยแจกของช่วยช่วยน้ำท่วมนะครับ ก็อยากให้ พี่ตันแจกไปเรื่อยๆเพื่อพี่น้องที่โชคดีก็จะได้รับ ทองเหมือนกับคุณเพ็ญศรีแก้ววิเศษครับผม
ตะโกนมาก็ได้ตะโกนมาก็ได้
내 두 볼에 내 귓가에 내 입술에 whisper 이 음악의 불빛 속에 그댄 맘을 뺏겨 허락도 없이 예고도 없이 oh, 넌 숨기려 해도 감추려 해도 oh, 난
Ichitan รวยเปี้ยงเปี้ยง Ichitan รวยเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง Ichitan รวยเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงค่ะ Ichitan รวยเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง
Ichitan รวยเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง แต่เปี้ยงพร้อม
Ichitan รวยเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง
Ichitan รวยเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง
Ichitan รวยเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงค่ะ Ichitan รวยเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง
Ichitan รวยเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง
Ichitan รวยเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง
รวยเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง เอารางวัลให้เจ๊ไม่งั้นเจ๊ไม่คืน
Ichitan รวยเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง Ichitan
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Ichitan รวยเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง Ichitan รวยเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง Ichitan รวยเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง
나는 잘한데
Ichitan รวยเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง โอ้ยดีมาก
나를 사랑.